สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ จะพูดถึงวิธีการหาข้อมูลที่อยู่ใน Set นะครับ แล้วก็วิธีการ ลบข้อมูลที่อยู่ใน Set นะครับ ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมสร้าง method ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ demo แล้วก็สร้าง Set ขึ้นมานะครับ เก็บตัว string นะครับ ตั้งชื่อว่า set นะครับ แล้วก็ให้เป็นตัว hash set นะฮะ อันนี้ผมใช้ตัว diamond ใน Java เวอร์ชัน7 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ต้องเขียนตัว string ข้างในตรงนี้นะฮะ คราวนี้นะครับผมก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ก็วิธีการใส่ก็เหมือนกับตัว list ปกตินะครับ ก็ใส่เป็นตัวแรกนะครับ ชื่อผลไม้เข้าไปแล้วกันนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้วผมก็สั่งพิมพ์ออกมานะครับ ผมก็สามารถใช้ Set พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับลองดูแค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็รันตัว demo 1 แล้วก็สั่งรันตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมก็จะได้ออกมาผลไม้ 3 ชนิดนะครับ แล้วก็เน้นอีกรอบนะครับ เนื่องจากอันนี้ผมใช้เป็นตัว hash set นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลำดับของข้อมูลที่ใส่เข้าไปจะเป็น mango orange apple แต่ว่าตอนที่ เครื่อง แสดงข้อมูลออกมานะครับ จะกลายเป็น orange apple mango ไม่ได้เรียงตามนะครับงั้นถ้าอยากให้เรียงตามนะครับ ก็เปลี่ยนจาก hash set เป็น link hash set แบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วลองรันดูอีกรอบนะครับ คราวนี้เราจะได้ mango orange apple นะครับ ก็คือถ้าเป็น link hash set นะครับ จะมีการ maintain ตัว order นะครับ ตอนที่เรา add ข้อมูลเข้าไปคราวนี้ดูต่อนะครับ อันนี้ผมเติมข้อมูลเข้าไป 1 ตัวนะครับ ตรงนี้ เติม mango เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สั่งรันอีกรอบหนึ่งลองดูนะครับ สังเกตนะครับคำตอบก็ยังได้ออกมาเป็นผลไม้ 3 ชนิดอยู่ดี เพราะว่า mango ตอนซ้ำนะครับ ตัว Set จะเก็บแค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้คือ คุณสมบัติที่แตกต่างกันระหว่าง Set กับ list นะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่าถ้าผมต้องการหาข้อมูลนะครับ ผมจะเขียนไงได้บ้างนะครับ ว่าผลไม้อันนี้มีอยู่ในตัว Set หรือเปล่า ผมตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า apple ละกันนะฮะ แล้วผมก็บอกว่าถ้านะครับ ตัว set นะครับ contains ตัว s นะครับ ก็ให้ พิมพ์ออกมาว่า ตัว นี้นะครับ is in the set อย่างนี้ ลองดูโค้ดง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้ method contains นะครับ method contains จะเช็คว่าตัวสมาชิกนะครับที่เรากำหนดไว้มีอยู่ใน Set หรือเปล่า เราก็รันดู เห็นไหมครับ มันจะโชว์ว่า apple is in the set โอเคนะครับคราวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เราบอกว่าถ้ามันมีอยู่นะครับ เราก็สามารถใส่แบบนี้ได้นะครับ remove นะครับ ตัว s นะฮะ remove เสร็จเดี๋ยวผมปริ้นอันนี้อันอีกรอบหนึ่งนะครับ Before กับ after นะฮะ นี่ผมอาจจะพิมพ์ว่า before อันนี้พิมพ์ after รันดูนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยดีกว่านะฮะ ได้ดูผลลัพธ์ออกมาดูสวยงามหน่อยนะครับ รันใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับดูนะครับ before เรามีอยู่ 3 ตัวนะครับ พอเราลบตัว Apple นะครับ ก็คือบรรทัดที่24 ปุ๊บ คราวนี้ after ก็จะเหลืออยู่ 2 ตัวนะฮะ อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับ ตอนที่เราใช้ set แต่คราวนี้นะครับ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ หากเราต้องการที่จะเก็บสมาชิกที่เป็นตัว custom object ก็คือที่สร้างมาจากคลาสที่เราเขียนขึ้นมาเองเนี่ย ลองดูหลักการทำงานนะครับ สมมุตินะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้แล้วก็สร้าง Java class นะครับ ตั้งชื่อว่า drink ละกันนะครับ โดยที่ในตัว drink นะครับ ผมบอกว่าผมต้องการเก็บชื่อเมนูเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นราคาละกันนะครับ เก็บเป็น float แบบนี้ แล้วผมก็สั่งสร้างตัว getter setter ขึ้นมานะฮะ แล้วก็สร้างตัว constructor ไว้ด้วยนะครับ แล้วนอกจาก constructor แล้วผมสร้าง toString ไว้ด้วยเลยนะครับ toString เพื่อให้พิมพ์ค่าข้อมูลออกมาดูง่ายๆนะครับ เป็นแบบนี้คราวนี้นะครับ ผมกลับมาที่ main นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมหดไว้ก่อนแล้วกันแล้วผมสร้างตัว method อีกอันหนึ่งนะครับ demo custom object แล้วกัน แล้วผมก็บอกว่าสร้าง Set ขึ้นมานะครับ แทนที่จะเป็น Set ของ string คราวนี้ผมบอกว่าเป็น Set ของ drink นะครับ แบบนี้แล้วผมก็บอกว่า set dot add นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเนื่องจากคราวนี้เป็นตัว custom object ผมก็เรียกใช้ตัว constructor เมื่อกี้นะครับ ที่สร้างมาใน class drink ก็คือผ่านค่าเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับ ชื่อน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็บอกว่าราคาเข้าไปด้วยนะฮะ แล้วก็ copy สัก 2-3 อันนะครับ สมมุติว่าอันนี้ราคา 40 45 50 นะครับ แล้วผมอีกอันหนึ่งนะครับ ผมทำเป็น mango อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ตรงนี้จุดสังเกตดูตรงนี้ดีๆนะครับ บรรทัดที่ 33 กับ 36 นะครับ ค่าของ Object เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แล้วผมก็พยายามที่จะเก็บค่าเข้าไปในตัว set นะฮะ แล้วผมก็ loop ตัว set นี้ออกมานะครับ สั่ง print นะครับ ก็คือเขียนแบบนี้แล้วกัน ดูนะครับคำสั่งง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วผมกลับมาที่ main ตรงนี้ สั่ง run ตัว demo custom object ดูผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมใส่โค้ดขึ้นบรรทัดใหม่ให้ด้วยนะครับ คราวนี้ลองดูนะครับผลลัพธ์ตัวนี้นะฮะ ข้อมูลในเซตนะครับเราใส่เข้าไป 4 ตัว แต่ว่ามีตัวซ้ำ1ตัวคือตัว Mango นะครับ สังเกตนะครับถึงซ้ำนะครับตัวเซตก็ยังอนุญาตให้เราใส่ข้อมูลเข้าไป นะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับเราอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเมื่อกี้ตอนเราเป็นเซตของตัว string ธรรมดานะครับ ตัวซ้ำเนี่ยจะไม่ถูกใส่เข้าไปก็คือจะถูกนับแค่ครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าใส่เข้าไป 2 ครั้ง แต่ในกรณีนี้นะครับ เครื่อง ตัว compiler ใส่เข้าไปให้นะครับ ฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ต้องระวังเลยนะครับ ว่าตัวเซตวิธีการทำงานนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราใส่ตัวเซตของเราที่มีตัว custom object นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือจุดนี้เลยนะฮะหรือว่า เราจะลองค้นหาข้อมูลดูนะครับ ผมบอกว่าสร้างตัวแปรนะครับ new ตัว drink นะครับ สมมุติ apple แล้วกัน ลองดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมบอกว่า ถ้านะครับตัว set นะครับ dot contains ตัว d นะฮะ ก็ให้ print ออกมาว่า ก็บอกว่าตัว d นะครับ ก็คือณที่นี้คือ Apple นะครับ แล้วก็ราคา 50 เนี่ยมีอยู่ในเซต ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็บอกว่า is not in the set แบบนี้ ลองดูนะครับ สั่ง run เห็นไหมครับ เครื่องจะพิมพ์ตรงนี้ออกมานะครับ บอกว่าหาไม่เจอนะครับ เป็นไปได้ยังไงนะครับ ว่าตัว Apple เนี่ยราคา 50 เนี่ย เครื่องหาไม่เจอทั้งที่มันมีอยู่ในข้อมูลของเรา ใช่ไหมฮะ หรือว่าจะลอง remove ก็ได้นะครับ ผมบอกว่าตัว set นะครับ dot remove แล้วก็ตัว d พอ remove เสร็จผมสั่งให้ print อันนี้ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บรรทัดนี้ก๊อปลงมา เดี๋ยวลองดูนะครับ รันดู สิ่งที่เราพยายามทำก็คือเราพยายามที่จะลบตัวข้อมูลตัว D ก็คือตัว Apple ทิ้งนะครับ แต่ว่าเป็นไงครับ ตัว Apple ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระวังตอนที่เราใช้ ตัว Custom Object เก็บเข้าไปในตัว Set นะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลักการว่าวิธีการเก็บ Custom Object แล้วก็การเปรียบเทียบเพื่อค้นหาหรือว่าลบเนี่ย เราจะทำกันยังไงถึงจะถูกต้องนะครับเอาละครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้ตัวเปรียบเทียบนะครับ เพื่อสร้างการเปรียบเทียบในตัว Custom Class เนี่ย ผมจะอธิบายในเนื้อหาตอนถัดไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ